ต้องคุยกับคุณฟิล์มเลยนะคะช่วงนี้คุณฟิล์มคุ้มมากเลย ติดตามตั้งแต่ลูกคนแรกจะท้องลูกสามแล้วขอบคุณมากๆนะคะ เออจริงๆผู้ชายหน้าเหี้ยขนาดไหนผู้หญิงก็อยู่ด้วยบิ๊กดงได้บิ๊กดงได้แชมป์ใช่ไหมใช่แล้วค่ะน้องขวัญบิ๊กดงบิ๊กดงได้แชมป์ลูก แชมป์แชมป์ปีนี้แชมป์ค่ะปีที่แล้วรองแชมป์พรุ่งนี้ใส่เสื้อสีดำค่ะ พรุ่งนี้ถูกหวยแล้วไปทำนมกันเนาะ พรุ่งนี้ถูกหวยแล้วก็เดินไปเลยค่ะไปทำนมกันก็แบบอ่ะฉันถูกหวยอ่ะเออมาทำนมเอาไปให้ผัวจับอะไรเงี้ยไม่มีแอดมินอ่านแอดมินจะตอบหลังจากจบไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวให้แอดมินไล่ตอบนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวให้น้องแอดมินไล่ตอบนะ เดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์สดแล้วจะให้แอดมินไล่ตอบทุกคนรีบทักไลน์ที่ปักหมุดไปขอเข้ากลุ่มค่ะหนึ่งขอ จับเวลาสองนาทีหนึ่งปิดไลฟ์สดจ้าขอจับเวลาสองนาทีปิดไลฟ์สดค่ะยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบ ทักไปหาแอดมินเพื่อขอเข้ากลุ่ม แล้วก็ดูในกลุ่มเลยนะคะแอดมินจะแจกทองคืนนี้เลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มสีมงคลสีดำค่ะสีมงคลสีดำสีมงคลคือสีดำจ้า สีมงคลคือสีดำพรุ่งนี้ใส่สีดำนะ สีดำนำโชคนะคะ อ่ะ เหลือหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครบสองนาทีหนึ่งปิดไลฟ์จริงๆนะคะนางน่ารักจริงๆเคยไปเม้นนางตอบกลับเราทุกเม้นเลยขอบคุณนะคะไปหาเด็กๆในไลฟ์สดให้ดูเด็กๆด้วยนะคิดถึงได้เลยค่ะพี่จินนี่ พรุ่งนี้ต้องปังอารมณ์ดีต้องปังอยู่แล้วพรุ่งนี้ได้ค่าแต่งรถคืนแน่นอนโอ้สามแสนนะขอเกินได้ไหมขอค่ารถคืนเลยได้ไหมโดนไปล้านสามขอค่ารถคืนเลยได้ไหมคะพรุ่งนี้สีดำค่ะพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีดำนะคะสีดำนำโชคจ้า วันนี้วันเกิดพี่พี่โยรีเทิร์นพี่ชายของน้อง Happy Birthday to you นะคะพี่แล้วก็ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาโอ้โห จริงป่ะ รูปหล่อๆไม่เอาไปลงเอาไปลงรูปอะไรไม่รู้โอ๊ย ถูกหวยทำนมเลยเออถูกหวยปุ๊บถือตังไปทำนมเลยผัวมึงนั่งกินข้าวกับน้ำปลาไปก่อนกูจะไปทำนมเพราะเดี๋ยวไม่งั้นมึงไปมีเมียใหม่ถูกหวยปุ๊บให้ผัวกินข้าวกับน้ำปลาไปก่อนข้าวกับน้ำพริกไปก่อนไปทำนมก่อนค่ะอันดับแรกนะคะทำนมก่อนหน้าไว้ทีหลังทำนมก่อนเพราะว่าบางคนเขาก็ทำนมก่อนทำหน้านะคะ จัดไป อ่ะเหลืออีกสามสิบวิหนูปิดไลฟ์ใครเข้ามาแล้วนะคะลูกนอนมาล้านเปอร์เซ็นต์ลูกนอนมาล้านเปอร์เซ็นต์คืออะไรวะ <laughs> หนูไม่เข้าใจ ขอบคุณนะคะน้องขวัญขอบคุณนะพรุ่งนี้ถูกหวยตะโกนเออนมพารวยพรุ่งนี้จะตะโกนนมพารวยเลยแคปชั่นจะเป็นนมพารวยเลยค่ะถ้าพรุ่งนี้ถูกหวยนี่คือแบบเปิดนมโชว์ไปเลยสิคะ น่ารักมากด้วยเคยเจอเคยกอดด้วยไม่ถือตัวกันเองนะแล้วขอบคุณนะคะโอ้ยของเงินแสนจัดไปอ่ะฟังให้ดีนะคะอีกแปดวิหนูต่อให้นิดนึงนะหนูก็จะปิดไลฟ์แล้วนะพูดจบหนูปิดไลฟ์เลยนะใครเข้ามาแล้วทักไลน์ที่ปักหมุดไป ฟังไม่ใช่ค่ะฟังนะฟังหนูพูดนะใครเข้ามาแล้วทักไลน์ที่ปักหมุดไปแล้วไปบอกว่าขอเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มไปแล้วจะได้แนวทางหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วในกลุ่มจะมีแอดมินเข้าไปแจกทองให้หลังจากหนึ่งจบไลฟ์สดคนเข้ากลุ่มครบแอดมินจะแจกทองให้ในกลุ่มคุณจะได้แนวทางได้ลุ้นทองด้วยทองหนึ่งแจกให้หมดตะกร้านี้วันนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะอย่าหนีเที่ยวอีกนะอืมบูลลี่ บูลลี่แล้วอ่ะทำไมพูดทำไมบูลลี่ไงอ่ะ เตก โดนบูลลี่อ่ะ อืมทำไมพูดทำไมคอมเมนต์แบบนี้ ขอให้ได้เงินที่หายคืนเอาทำไมเงินหายเหรอครู เลขแนวทางรัฐบาลไทยไปเอาในกลุ่มเลยค่ะทักไปขอเลยไม่ต้องสมัครลิงก์ไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวทักไปขอได้เลยเข้าฟรีค่ะ เข้าฟรีค่ะทักไปขอได้เลยจ้า ทักไปบอกว่าขอเข้ากลุ่มเข้าฟรีพรุ่งนี้ปังยกกลุ่มอ่าเนาะแอดดีมเนาะ ต้องปังยกกลุ่มแล้วนะดำยันเกงในเส้นอ๋อ โอ้ยพรุ่งนี้แบบสีดำนะเสื้อในดำกางเกงในดำกางเกงดำเสื้อดำรองเท้าดำเออ ดำนี่นี่ดำยันเหล็กจัดฟันเลยค่ะ ดีนะไม่ดำยันฟัน กินช็อกโกแลตก่อน เช้ามากินช็อกโกแลตรอเลย ขอสักล้านนะแม่คนนี้พี่ฝาต้อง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 ล้าน up แหละ ถ้าเต้นแม่ใครจะต้านอ่ะอ่ะบูลลี่บูลลี่ถ้าเต้นเหรอประจานฉันเหรอประจานฉันฉันบล็อกบล็อก หยอกหยอก โอเคทำนมที่ไหนหมอนาที เอส เอ็กซ์ คลินิกค่ะทำสามร้อยซีซีซิลิโคนเมนเตอร์จ้าทรง high profile เลขในกลุ่มปังพรุ่งนี้รวยอ่ะใช่เลยแม่น้องออมสินพูดจริงเอาเรื่องจริงมาพูดพรุ่งนี้ปังรอดูเลยค่ะในกลุ่มขออนุญาตปิดไลฟ์สดให้แอดมินไปแจก ทองนะจ๊ะนะจ๊ะเจอกันในกลุ่มนะคะ เจอกันในกลุ่มนะคะ อยู่ในกลุ่มปังทุกวันจริงค่ะไม่ไม่สตอไม่สตอเบอร์แหลค่ะ เข้าตลอดค่ะเม็ดเดียวเน้นๆค่ะ ตามสไตล์ของคนสวย วันนี้แม่หนึ่งนอยแซ่บมากลูดสี่ลูดสามเข้าทั้งสามนอยเลยอัปปัง อัปปังคุณนิพารัตน์เอาทองไปวงหนึ่งซิคอมเมนต์แบบนี้อ่ะ คุณนิพารัตน์เอาแหวนทองไปวงหนึ่งคอมเมนต์อะไรเนี่ยฮะเพื่อนจะบอกว่าเป็นหน้าม้านะรู้ไหมแต่เอาแหวนทองไปเลยวงหนึ่งใครว่าเป็นหน้าม้าช่างแม่ง นมมหาราณีไม่ใช่นมสกอยไม่ต้องใหญ่ว้ายแรงนะพี่ <laughs> แรงนะพี่ อ่ะหนึ่งพันแปดร้อยคนดูใครเข้ามาแล้วนะคะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไปต้องหาเมียแล้วครับเอาต้องหาแล้วต้องหาแล้วนาทีนี้ต้องมีเมียแล้วจ้าอย่าแต่งรถทั้งวันโดยที่ไม่มีเมียไม่ได้นะคะต้องมีเมียแล้วค่ะเมียต้องเข้า สวัสดี หนึ่งพันแปดร้อย คนดูตามมาจาก TikTok อ่ะใครกดลิงก์เข้าใน TikTok ไม่ได้กดหน้า Facebook เลยค่ะเข้าแน่นอน ฟังให้ดีนะคะนมหารานีไม่ใช่สกอยแค่นั้นพอโอเคค่ะพี่จิกจัดไปค่ะฟังให้ดีนะ หนึ่งพันแปดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วอยากเข้ากลุ่มฟรีคลิกลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดไปแล้วไปบอกว่าขอเข้ากลุ่มไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องสมัครลิงก์อะไรเข้าฟรีๆเข้าไปในกลุ่มแล้วรอลุ้นเลยเดี๋ยวในกลุ่มเขาจะมีแอดมินแจกทองให้ในกลุ่ม หมดตะกร้านี้จะกี่กลุ่มก็ตามหมดตะกร้านี้แจกให้หมดหนูจะบอกว่าไม่รู้ว่าใครคนติดตามหนูรู้สึกยังไงแต่หนูมีความคิดว่าตั้งแต่วันที่หนูไปทำนมมา หนูปังทุกวัน นมหนูนี่มันเป็นนมเรียกทรัพย์หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเออเมียใครไม่มีนมมาเล่นกิจกรรมกับหนูได้ตังเอาเอาได้ตังก็เอได้ได้กิจได้ได้รางวัลไปก็ไปให้เมียไปทำนมให้เมียไปทำหน้าจะได้สวยๆ ไม่ต้องแก้ปัญหาโดยการหาเมียใหม่ค่ะเอาเมียไปทำอยากได้เมียสวยเอาเมียไปทำค่ะให้ตังเมียไปศัลยกรรม ถ้าถ้าไม่มีตังให้เมียมาเล่นกิจกรรมกับหนูมาอยู่กับหนูแค่นั้นเองในกลุ่มหุ้นแตกสามตัวบ่อยมากค่ะไม่เอาเรามันคนปังไงทักไปไม่ตอบแอดมินตอบหลังจากจบไลฟ์สดนะคะแอดมินตอบหลังจากจบไลฟ์สดครับ แอดมินจะตอบหลังจากจบไลฟ์สดนะคือวันนี้ปังอ่ะนอยปังอ่ะและพรุ่งนี้คือมั่นใจยินดีกับแชมป์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะคือวันนี้อารมณ์ดีเพราะว่าผัวได้แชมป์นะคะผัวได้แชมป์ไปแข่งบอลมาได้แชมป์ เข้าแล้วนะเอ่อรอดึงกลุ่มแป๊บหนึ่งนะปกติก็ปังยิ่งทำนมยิ่งปัง สาธุค่ะใครอยู่กลุ่มเก่าแล้วอยากเข้ากลุ่มใหม่อันนี้หนึ่งวันนี้หนึ่งแจกให้คนที่เข้ากลุ่มวันนี้นะใครอยู่กลุ่มเก่าอยากเข้ากลุ่มใหม่ทักไปขอแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาส่งลิงก์กลุ่มใหม่ให้ ก็จะก็จะได้ลุ้นวันนี้เอออันนี้หนึ่งให้ของวันนี้นะเพราะวันนี้ถูกหวยแสนหนึ่งถูกหวยแสนหนึ่งแล้วก็ผัวได้แชมป์นะคะอารมณ์เลยดี <laughs> อยากทำจมูกไว้ใส่แว่นอันนี้คือเหมือนบูลลี่หนูเลย <laughs> หนูเวลาใส่แว่นก็ตกไปตรงนี้เหมือนกันรีบหาเมียก่อนพอได้รางวัลอ่าได้รางวัลมาคือถ้าเป็นผู้ชายนี่พาไปฉีดเพิ่มขนาดได้นะคะ เดี๋ยวติดต่อโรงพยาบาลให้เลยพาไปฉีดเพิ่มขนาดได้สำหรับท่านผู้ชายที่ได้รางวัลไป สามารถเอารางวัลของคุณท่านไปสามารถฉีดเพิ่มขนาดของคุณได้เลยนะคะจากสี่สิบเก้าจะเอาไปเป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหกอันนี้แล้วแต่ท่านจะ พอใจเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะใช่หนูเข้าหมดแหละนอยลาวรัฐบาลไทยหุ้นหนูมั่นใจหนูมั่นใจว่าหนูปังเออใครจะด่าหนูมั่นหน้าหนูมั่นหน้าเพราะหนูหนูหนูเข้าจริงหนูเข้าจริงหนูก็มั่นหน้า นมพารวยอันนี้เรื่องจริงปะอันนี้หนูพูดจริงๆตั้งแต่หนูทำนมมาหนูปังมากเลยนะยินดีด้วยขอบคุณนะคะอ่ะ สองพันหนึ่งร้อย คนดูฟังให้ดีนะหนูจะปิดไลฟ์สดแล้วนะคะชอบอะไม่ต้องหาเมียใหม่พาเมียไปทำหน้าแทนเอาจริงพี่การแก้ปัญหาคือถ้าอยากได้เมียสวยไม่ต้องไปแก้ปัญหาโดยการไปหาเมียใหม่ค่ะเพราะถ้ามึงหาเมียใหม่ อย่าลืมนะหนูจะบอกว่ามันเป็นข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งแปลกป้าผู้หญิงเราอะผู้ชายหน้าเหี้ยขนาดไหนก็อยู่ด้วย แต่ผู้ชายอะพอมันเจอผู้หญิงใหม่ที่สวยมันไปเฉยเว้ยอันนี้เรื่องจริงอันนี้พูดจริงอันนี้ความในใจนะอาจจะจะบอกว่า คุณผู้ชายขาคุณแก้ปัญหาให้ถูกจุดถ้าผู้หญิงคนนี้ทำหน้าที่ของภรรยาได้ดีแล้วคุณไม่ต้องไปหาเมียใหม่ค่ะคุณพาเมียไปทำหน้าคุณอยากได้เมียนมใหญ่คุณพาเมียไปทำนมคุณอยากได้เมียผิวขาวพาเมียไปฉีดผิวคุณไม่มีตังค์คุณมานี่เลยค่ะเอาเงินไปแต่งรถดีกว่าอืมมีเมียมันดีนะคะพี่รถมันขี่ได้แต่เมียทั้งขี่ได้ทั้งคล่อมได้ทั้งขึ้นได้เลยนะคะพี่อันนี้ต้องคิดดีๆนะ <laughs> อ่ะใครอยากได้แนวทางฮานอยลาวรัฐบาลไทยแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย ทักไลน์ที่ปักหมุดไปไปขอเข้ากลุ่มนะคะทักไปแล้วแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มด้วยนะทักไลน์ที่ปักหมุดไปแล้วแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มนะคะเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องสมัครลิงก์ใดๆที่หนึ่งไม่สามารถให้แนวทางหน้าไลฟ์สดได้เพราะหนึ่งจะถูกบล็อกเนาะหนึ่งก็เลยนำทำกลุ่มไลน์ขึ้นมาเพื่อเอาไว้ลงแนวทางและบอกเลยว่าปังแน่นอนขอสนับสนุนชุดแข่งให้เด็กสิบห้าปีไปแข่งที่สระแก้วพอจะได้ไหมครับคุยกับคุณฟิล์มเลยค่ะขอสนับสนุนชุดวันต้องคุยกับคุณฟิล์มเลยนะคะ <laughs> ช่วงนี้คุณฟิล์มคุ้มมากเลย เอฟตามตั้งแต่ลูกคนแรกจนท้องลูกสามแล้วขอบคุณมากๆนะคะ เออจริงๆผู้ชายหน้าเหี้ยขนาดไหนผู้หญิงก็อยู่ด้วยบิ๊กดงได้บิ๊กดงได้แชมป์ใช่ไหมใช่แล้วค่ะน้องขวัญบิ๊กดงบิ๊กดงได้แชมป์ลูก แชมป์แชมป์ปีนี้แชมป์ค่ะปีที่แล้วรองแชมป์พรุ่งนี้ใส่เสื้อสีดำค่ะ พรุ่งนี้ถูกหวยแล้วไปทำนมกันเนาะ พรุ่งนี้ถูกหวยแล้วก็เดินไปเลยค่ะไปทำนมกันก็แบบอ่ะฉันถูกหวยอ่ะเออมาทำนมเอาไปให้ผัวจับอะไรเงี้ย ไม่มีแอดมินอ่านแอดมินจะตอบหลังจากจบไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวให้แอดมินไล่ตอบนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวให้น้องแอดมินไล่ตอบนะ เดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์สดแล้วจะให้แอดมินไล่ตอบทุกคนรีบทักไลน์ที่ปักหมุดไปขอเข้ากลุ่มค่ะหนึ่งขอ